ผลงานชุดนี้นะคะ ชื่อว่ากฤษณาสอนน้องคำฉัน ความจริงความลวงและกรอบสังคมค่ะ สำหรับสื่อที่ใช้นะคะ งานของเราจะเน้นในเรื่องของกระบวนการ ซึ่งมันก็เท่ากับงานในรูปแบบ conceptual art ค่ะ ซึ่งก็จะแตกออกเป็นพวกมีทั้งวิดีโอ แล้วก็มีทั้งการ drawing และก็การทำกระดาษ จริงๆกฤษณาสอนน้องคำฉันนะคะ มันเกิดจากการที่เราตั้งคำถาม ผ่านตัววรรณกรรมว่าเฮ้ยทำไมแบบบางอย่างสิ่งที่มันถูกบัญญัติเอาไว้ในวรรณกรรมอะไรเงี้ยมันถึงตีกรอบให้ผู้หญิงควรที่จะทำหรือไม่ทำอะไร ทีนี้ก็เลยกลับมาโยงกับ ภาพของตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะที่มันก็ อาจจะไม่ได้ดูสมบูรณ์แบบอย่างครอบครัวอื่นๆอะไรเงี้ยเรากลับไปศึกษาไอ้ตัวของตัวบทของกฤษณาสอนน้องคำฉันแล้วว่า ข้อบัญญัติต่างๆว่าผู้หญิงทำยังไงแล้วจะดูเป็นผู้หญิงดีกับผู้หญิงทำยังไงแล้วดูเป็นผู้หญิงชั่วซึ่งบางครั้งเรารู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายทางนั้นอะที่เขียนเอาไว้อะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้การที่ถูกเอามาคัดลอกใหม่ๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับการที่ค่อยๆย้ำย้ำย้ำเข้าไปในแนวคิดที่ว่าผู้หญิงควรจะทำหรือไม่ทำอะไรมาแบบทุกยุคทุกสมัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวกระบวนการคือเราตั้งใจใช้สื่อของปัจจุบันนะคะซึ่งเรามองว่าไอ้ตัว Facebook เนี่ยมันเป็นพื้นที่ทั้งความจริงและความลวงที่มันซ้อนทับกันอยู่อะค่ะเป็นพื้นที่ที่ทำให้สาธารณชนรู้ในแนวคิดของเราก็ได้ทีเนี้ยวันนั้นเราก็เลย รู้สึกว่าเราอะอยากจะคัดลอกหลังจากที่เราได้ตัวบทกฤษณาสอนน้องคำฉันเนี่ยพยายามทำความเข้าใจมันทุกวันนะคะด้วยการคัดลอกแล้วเอาโพสต์ลง Facebook คือวันแรกที่เราทำอะไม่มีใครยอดไลค์ประมาณคนหนึ่งจนวันหลังๆที่เราทำต่อเนื่องติดต่อกันอะยอดไลค์มันจะเริ่มเยอะขึ้นแล้วแล้วคนเริ่มตั้งคำถามว่าเฮ้ยทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยพอเราคัดลอกมันเสร็จแล้วกระบวนการต่อไปก็คือเรานำมาฉีกอะค่ะ เรานำมาฉีกเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นเพื่อที่จะทำตรงเนี้ยให้มันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งอะค่ะที่เรารองรับรูปที่เรากำลัง drawing มันลงไปซึ่งมันก็เป็นรูปของครอบครัวของเราเป็นภาพที่มันเคยสวยงามเงี้ยในความทรงจำของครอบครัวของเราอะไรเงี้ยทีนี้กระบวนการสุดท้ายเราจะเอาภาพทุกอย่างตั้งแต่การที่เรา เริ่มคัดลอกอะไรเงี้ยแล้วก็เอามาทำเป็นวิดีโอฉายร่วมกับรูปที่เรา drawing บนกระดาษที่เราเคยเขียนมันและเราปั่นมันจนมันกลายเป็นแค่กระดาษแผ่นหนึ่งอะค่ะ สำหรับตัวเองเลยอะทำให้เราได้เรียนรู้เทคนิควิธีการแล้วก็กระบวนการใหม่ๆอะค่ะเหมือนเราได้แก้ปัญหากับกระบวนการใหม่ๆที่เราพยายามที่จะทดลองทำอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังได้กลับไปศึกษาในเรื่องของวรรณกรรมหรือว่าในตัวประวัติศาสตร์เพิ่มมากขึ้นซึ่งเราเชื่อว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นองค์ความรู้ที่เราได้เอากลับมาสอนนักศึกษาของเราต่อไป